สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ช่วยโอ้สวัสดีพี่ช่วยนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้
ครับก็ขอขอบคุณไอ
มาทำอะไรกัน
FC ที่เช่าเหรียญหลวงปู่สวงรุ่นกายทิพย์
อ่า ครับ ผม
มีสองแบบ
มีสองแบบ
มีสองแบบแบบหนึ่งก็103องค์แบบหนึ่งก็104องค์
อืม
ครับมีสองแบบก็เอามาจัดสร้าง
จัดสร้างนะครับวัน
องค์ใหญ่
นี้ก็จัดสร้างองค์ใหญ่ แล้ววันนี้ก็
ครับก็ลูกศิษย์ลูกหาปู่คำแสนได้ปล่อยไปแล้วประมาณ100 กว่าเหรียญ
100 กว่าเหรียญยังเหลืออยู่ประมาณ
แล้วก็เหลืออยู่ในย่ามของท่าน
70-80มั้ง
ก็ประมาณ
ถึงไหมไม่ถึงน่าจะไม่ถึงมั้ง
ก็อาจจะไม่ถึงเนาะแล้วให้ท่าน
น่าจะ
ออกปฏิบัติก่อน
เดี๋
ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
ยวค่อยว่ากันนะครับ
ถ้าใครอยากได้
ก็ตอนนี้รู้สึกว่ากระแส
ครับ
มีลูกศิษย์ต้องการเยอะ แต่ว่า
ครับผมครับผม
กำลังจะคุยกับปู่ว่าจะทำรุ่นสองหรือเปล่า
ครับ ครับผม
เดี๋ยวมาดูว่าปู่จะให้ทำไหมนะครับอีกทีหนึ่ง
ครับ ครับ แต่รุ่นกายทิพย์อ่ะคือปู่ได้ดำริสร้างองค์ใหญ่
อ่า
ก็เท่ากับคนที่เช่ามาบูชามาก็ได้บุญกุศล
ใช่ ได้บุญ
ได้บุญกุศล
เนี่ยกำลัง
องค์ใหญ่องค์นี้
นี่กำลังเอามา
ครับที่กำลังอัญเชิญมาครับอัญเชิญมาที่บ้านเสรโล
อัญเชิญมา ก็จะมี นี้ด้วยใช่ไหม
มีพญานาค
มีพญานาคท่านยืนอยู่ข้างใน
ครับ แล้วก็หลวงปู่สวงจะยืนอยู่
จะยืนอยู่ที่
ตรงพญานาค
องค์พญานาคเลย
ครับผมสวยงามมากสวยงามมาก
สวยงามมาก
ไม่เสียที่เราเช่าไป
อืม
แต่เป็นแบบอย่างนะเขาอย่าเข้าใจผิดนะ FC ทุกคนบางคนบอกว่าเอ้าทำไมผมได้อย่างนี้เอ้าก็คือปู่
ครับ ผู้
โยนจับหยิบจับหยิบให้เลยเราโดยเราไม่ได้แตะต้องเลย
โยน โดยที่ไม่ได้นี่อะไร
เราไม่ได้เลือกว่าคนนี้ให้ตัวนี้คนนี้ให้ตัวนี้ไม่ใช่
ครับ
คือปู่เขาจัดการแบบว่า หยิบใส่หยิบใส่เลยแล้วแต่
อืม
เราได้ก็
ได้องค์ไหนได้อันไหน
องค์ไหน ยังไงก็ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันครับก็
นะครับ ก็อยู่ที่ศรัทธาทุกอย่างมันอยู่ที่ศรัทธาไม่ว่าแต่
อยู่ที่ศรัทธาครับผมอยู่ที่ศรัทธา
ก้อนหินก้อนดินเม็ดกรวดทรายไม้เมยถ้าเราคิดว่าเราศรัทธามีความเชื่อมั่นยังไงก็ศักดิ์สิทธิ์
ครับผม ครับ เมื่อก็ ศรัทธา ก็ ครับศักดิ์สิทธิ์หมด
ไม่ต้องไปนี่
เนาะแต่ทั้งสองแบบนี้ก็สวยงาม
ครับ
ก็207องค์อ่ะเอา207องค์แล้วมาแบ่งแยกเป็นสองพิมพ์อ่ะ
อ่า
พิมพ์หนึ่งก็103พิมพ์หนึ่งก็104 เนาะ
อืม ครับ
น้อยมากแต่207องค์แค่นั้นที่ร่วมสร้างองค์นี้
ร่วมสร้างองค์นี้
ก็ติดตามไปอีกเผื่อปูดำริสร้างอีก
เพื่อ ท่านจะสร้าง
ท่านจะสร้างอีกเป็น
เพราะว่า
ครับ
อาจจะมีการสร้างเพิ่ม เพราะว่ารู้สึกว่าจะทำองค์ที่ห้าหรือเปล่าอันนี้เป็นองค์ที่สี่
ครับผม ครับผมครับ องค์ที่สี่องค์นี้องค์ที่สี่ครับผม
องค์ที่สี่ ที่มาวันนี้ก็เอามาให้ที่วัดของพระอาจารย์ตุล
ครับผม ครับ พระอาจารย์ตุลที่วัดเซลโอ
เสรอนะครับ
ครับผมท่าน
ก็ใครที่อยากจะมาเคารพมาไหว้ก็ยินดีเชิญก่อนที่จะถึงบ้านรุน
มาเคารพครับก็ เชิญ จนจะถึงบ้านรุ่น
ก่อนจะถึง
ก่อนจะถึงละสังขาร
บ้านรุนที่หลวงปู่ละสังขารที่หลวงปู่สวงละสังขารหนึ่งหมู่บ้านนะครับหนึ่งหมู่บ้านก็จะเห็น
ครับผม ครับหลวงปู่สวงละสังขาร ครับผม ครับ
ป้ายว่าเสรละอ
เรลอ
นะครับ แล้วก็
ก็อยู่ขวามือ
อยู่ขวามือ
ครับแล้วเราเตลิดไปก็บ้านรุ่นที่ละสังขารเตลิดไปอีกก็ถ้ำพี่นางพี่เนง
ถ้ำพี่นาง แล้วก็ถ้าออกจากถ้ำก็กลับมาแล้วก็ไป
อยู่ตรงนั้น ก็ไปที่ละสังขาร
อีกก็ไปหา
โอ้ที่ร่างของท่าน
วัดไพร วัดไพรนะครับ
ร่าง หลวงปู่
อืม
ที่วัดไทยพัฒนา
ครับ
ครับผมคุ้มค่า
อืม
คุ้มค่า แต่เรามากราบ
อันนี้
สักการะนี้ก็
นี่นำปู่มานี่เห็นเลขเห็นอะไรยังพี่ช่วย
ยังครับยัง
ยัง
ไปดูทะเบียนรถก่อนไหม
ไปดูทะเบียนรถ
เออเนาะเอา
เอ้าผมมองแล้วไม่เห็นทะเบียนไง
อยู่ข้างหน้าครับข้างหน้าครับ
มันมีอยู่ข้างหน้าเหรอ
ข้างหลัง
พี่ช่วยพาไปดูทะเบียนรถนะครับเดี๋ยวให้พี่ช่วยพาไปดูทะเบียนรถ
ครับเชิญ
เบียนรถไม่เห็น
ทะเบียนรถไม่เห็นอีก
1865
ฮะ
โอ้ทะเบียนรถก็ว่าไม่เห็น1865
เอานี่ไปขาดูข้างหน้าดิเดี๋ยวนี่นะครับ
เพื่อเลขหวย
ยังไม่ได้เอาลงนะครับ น่าจะเริ่มเตรียม เอาไม่ได้เลขก็เอาเบอร์โทรไป เบอร์โทรครับเบอร์โทร
ทะเบียนอะไรพี่ทะเบียนอะไร
ฮะ เอาไม่มีทะเบียน แต่ช่วยมองหาทะเบียนไม่มีทะเบียนเอาละ
ทะเบียนนี่เลขอะไรพี่8165ครับทะเบียน
ฮะ เราต้องไปถามเจ้าของเดี๋ยวเราต้องไปถามเจ้าของกันก่อน
8165 ถามเจ้าของเลย
<laughs> ไหนเมื่อกี้
ถามโชเฟอร์เลย
โชเฟอร์
โชเฟอร์ฝั่งนู้นครับโชเฟอร์ฝั่งนู้นครับ
เอาแล้วเราไม่ใช่โชเฟอร์เหรอ
โชเฟอร์นี้ก็ได้โชเฟอร์นี้ก็ได้เอาไม่เป็นไร
ทะเบียนอะไร
8165ครับ
8165บอกหวยผิดนะมีเรื่องนะ ถ้าบอกหวยผิดมีเรื่องนะชอบเลขมีเลขหวยไหมในใจมีเลขหวยไหม
<laughs> ครับ ยังไม่ฝันเลยครับ
ยังไม่ฝัน
ครับนี่ครับรอปู่ท่านไปเขาไปฝันคืนนี้ครับ
เอาปูมาแล้วกลัวว่าจะมีตัวเลข
ครับผม
แต่มีตัวเลขรถใช่ไหมมีตัวนี้มีตัวเลขรถมี
ครับ 8165ครับ
8165 8165นะครับกับเลขทะเบียนรถ
ครับผม ครับผม เลขทะเบียนรถ
ที่ นำปู่สวงมานะครับวันนี้นะเดี๋ยวไปดูปู่คำแสนมาแล้วนะครับปู่คำแสนเดินทางมานะครับ
ครับผม
ปู่คำแสนเดินทางมาที่วัดแล้ว
ครับเป็นบารมีนะปู่ที่อัญเชิญ
โอ้อันนี้ปู่คำแสนมาชมนะครับ
ปู่คำแสนมาโชว์มาชมมาดู พระอาทิตย์ทรงกลดด้วย
นี่ลูกศิษย์
เอาอนุลูกศิษย์คนใหม่ว่ามีลูกศิษย์คนใหม่แล้ว <laughs> แต่ช่วยกับตาประวัติหมดแล้ว
เก่า
หมดแล้วเนาะ
แล้ว
ก็นี่ไง
เอาแล้วไม่มีแดดเลยนะ
ก็ดี ได้ลูกศิษย์คนใหม่ถือกระโถนถือตะกร้ามา พี่หนวดนะพี่หนวดก็อยู่
เล่น
ที่นี่นะครับเป็นประจำอยู่แถวนี้นะครับแล้วก็ ไปแวะไปแวะมาวนเวียนนะครับก็คุ้นเคยกันอย่างดีนะครับทีมงานนะครับ
ล้อกันเล่น
วันนี้ก็มาช่วย ก็
ครับปู่กำลังเพ่งอยู่นะครับว่าพรุ่งนี้จะมีการบวงสรวงด้วย28
วันนี้วันพระอาทิตย์ทรงกรดเนาะ วันนี้วันพระอาทิตย์ทรงกรด
มาเมื่อกี้นะแดดร้อนนะ
แดดร้อนนะ
ใช่
ครับ
โอ้มาถึง
วัน
กำลัง เดี๋ยวจะโรยก่อนนิดนึงนะ
อ๋อเขาจะเอาไว้ตรงนี้ใช่ไหม
ครับปูกำลังจะจับเลยนะ
ไว้ตรงน้ำพุ เดี๋ยวมารอนะครับมารอกันนะครับ ตอนนี้ก็กำลังทำการ ยกนะครับ องค์ปู่นาคราชลงก่อนนะครับ แล้วก็จะยก องค์ปู่สวงนะครับมาใส่ข้างในนะครับ ข้างใน องค์ปู่นาคราชนะครับวันนี้นะครับ ก็ ติดตามชมกันนะครับ ติดตามชมกันเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าอาจจะมีเผื่อจะมีตัวเลขอะไรหรือว่าเลขเด็ดอะไรหรือว่าเราก็ชมบารมีขององค์ปู่สวงไปด้วยนะครับ เพราะว่า ลูกศิษย์ลูกหาทุกคนนะครับ FC ทุกคนหลายๆคนหลายๆท่านนะครับที่ ร่วมปัจจัยร่วมกันทำบุญร่วมการจองนะครับเกี่ยวกับ เหรียญปู่สวงนะครับ รุ่นกายทิพย์นะครับรุ่นกายทิพย์ที่หลายๆคนได้ จองได้บูชาไปนะครับ ก็ได้นำมา จัดสร้างนะครับจัดสร้างนะครับ อันนี้ก็เป็นองค์ที่4นะครับ วันนี้องค์ที่4นำมาที่วัด เสรนะครับก็คือวัดพระอาจารย์ตุลครับ บารมีรอดไหมอ่ะ <laughs> ก็กำลังนำลงครับกำลังนำลงอยู่นะครับตอนนี้นะครับ สวยสดงดงามทีเดียวสาธุสาธุนะครับขอให้ทุกคนนะครับ พิมพ์คำว่าสาธุกันเข้ามานะครับ ว่า เป็น องค์ใหญ่มากครับ ก็ไว้อยู่ข้างหน้านะครับอยู่ไว้อยู่ข้างหน้าน้ำตกครับ ก็จะมีน้ำตกครับ นี่เป็นรุ่
ด่วนนะวันนี้ใกล้จะหมดแล้ว
นที่ทำมาทั้งหมด207องค์นะครับ แต่ว่าเป็นที่ทำมันจะมีกระดูกคนละแบบกันใช่ไหม
ไม่ใช่กระดูกคนละแบบเป็นรูปพิมพ์
หรือว่าไง เป็นรุ่น รูปพิมพ์
รูปพิมพ์นี้กับรูปพิมพ์นี้
อ๋อ
รูปพิมพ์นี้มือขึ้นใช่ไหม
อ่า
พิมพ์นี้เอามือลง
มือลง
แต่ก็207องค์นี้คือรวมทั้งสองอย่างนี้
รวมทั้งสองอย่าง
อย่างเลย
แล้วแต่ใครจะได้
แล้วแต่ใครจะได้เพราะว่าปูจะคละกัน
ใช่ เพราะว่าอันนี้จะเป็นแบบ มือนะครับอันนี้จะเป็นแบบอันนี้นะครับ
ครับผม ครับ
ก็จะเป็นคละกันนะครับก็บางคนคิดว่า
บางคนเข้าใจผิด อย่างเดียว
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 อันนี้ไม่ใช่คือ
นะครับ
สองอย่างสองอย่าง
ปู่สร้างสองแบบ
มาสองแบบนะครับสองแบบ
แล้วคนที่ได้รับไปก็คือปู่เป็นคนหยิบให้
อ่า
ก็เป็นคนโชคดีมากที่ปู่ท่านได้หยิบให้
อ่าฮะ อ่า
ครับผม ที่ทำก็คือเราให้บูชาก็มาสร้างองค์ใหญ่องค์นี้
ครับผม
ครับผมที่เราสร้าง 207 องค์ รวมทั้งสองแบบนี้207 องค์แค่นั้นครับ
ก็จะมีสองแบบบางคนอาจจะได้แบบอย่างนี้นะครับบางคนอาจจะได้แบบอย่างนี้ก็อย่าตกใจ
ครับ ครับผม ครับ อย่าตกใจ
บางคนก็ได้แบบอย่างนี้ก็อย่าตกใจก็คือมีสองแบบนะครับมีสองแบบ
อย่าตกใจ นี่ก็กายทิพย์
เนาะกายทิพย์
ทำมาพร้อมกัน
ทำมาพร้อมกันนะครับ
ครับผมบางคนก็ทำไมตรงนี้ดำๆอะไรเงี้ยคือมันเป็นแม่บล็อกของมัน
มันเป็นช่วงที่พิมพ์เป็น
แม่พิมพ์ พิมพ์เป็นบล็อก
มันเป็นกระดูกที่เขาตัดนะพี่มันเป็นกระดูกที่เขาตัดแล้วกระดูกโซนเนี้ยมันจะเป็นบางทีมันเป็นเนื้อที่ต่อกันขาดแล้วก็อันเนี้ยเขาจะเป็นแกะเครื่องนะครับเป็นใช้การแกะเครื่องนะครับ
ใช่นกขาด เป็นเครื่องแกะเครื่อง
ก็ว่าเดี๋ยวว่าเอ๊ะกระดูกเนี่ยเอามาพิมพ์ได้ไงนะครับ
ก็สวยทั้งสองแบบ
เป็นการแกะเครื่อง นั่นองค์ปู่ครับโอ้โหลอยฟ้าแล้ว
ครับผม องค์ปู่ลอยแล้วครับเนาะ
องค์ปู่ลอยฟ้าแล้วนะครับ <laughs> นะครับขอบคุณที่ช่วยนะครับ
ก็ โชคดีทุกคน
ที่องค์ปู่ลอยฟ้าแล้วเดี๋ยว
ลอยเหมือนพระมาลัย
เหมือนพระ นี่นะครับเดี๋ยวจะนำองค์ปู่ลงนะครับ นำองค์ปู่มาลงตรงกลางนะครับตรงกลางนะครับ นี่องค์ปู่จะยืนแล้วก็จะทำ เป็นสีนะครับจะทำเป็นสีขาวนะครับจะทำเป็นสีขาวนะครับ นะครับก็ได้นำองค์ปู่สวงลงตรงกลางนะเพื่อที่จะ ให้ท่านยืนอยู่ตรงกลางครับนี่นะครับวันนี้นะครับโอ้โหดูเมฆครับ เมฆครึ้มมากครับปกติก็แดดร้อนนะครับแต่ว่าพอนำองค์ปู่สวงลงเนี่ยดูนะครับก้อนเมฆครับก็ ปกปิดนะครับปกปิดให้ร่มเหมือนกับให้ทางช่างเนี่ยทำงานได้สะดวกทำงานได้ สบายนะครับไม่ร้อนครับเมื่อกี้ก่อนที่จะ นี่ก็ร้อนมากเลยร้อนมากแต่ตอนนี้ก็เป็น คือ อากาศ เย็นเพราะว่ามี หมอกนะครับฟ้านะครับ ที่บนฟ้าเรานี่ใครเห็นเลขอะไรหรือเปล่าบนฟ้าเดี๋ยวมาจ้องดูนะครับเผื่อว่ามีตัวเลขบนท้องฟ้านะครับ ก็จะเป็นข้างหน้าก็จะเป็นน้ำตกครับแต่น้ำตกก็ยังไม่เสร็จนะครับ ก็ยังน่าจะรอปัจจัยนะครับกับลูกศิษย์ลูกหาครับที่มาร่วมด้วยช่วยสร้างกันนะครับที่นี่นะครับ โอ้จะช่วยรอ
อุ้ยอันนั้น
นะครับ อะไรพี่นาง
สวยเมฆสวยนะ
เห็นเมฆสวยแต่ผมเห็นแต่ช่วยถือ
ถ่ายอยู่เมฆนะก็ได้
นะครับ
เมฆอะสวย
ไหนดูตรงไหน
นั่นน่ะ
อันไหน
นี่
นี่นี่อุ้ยสวยมากเนาะ
เออสวยน่ะ
สวยมาก
คนเยอะน่ะมันเจี๊ยบ อุ้ยเมฆสวยนะ
มีเลขไหมเนี่ย
ฮะ
มีเลขไหม
เอารูปพญานาคสวยน่ะ